ที่ประชุมครม.ยังเห็นชอบกรอบวงเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในภาคใต้และเงื่อนไขเพิ่มเติมครอบคลุมทั้ง 7 จังหวัดได้แก่ตรังนครศรีธรรมราชนราธิวาสปัตตานีพัทลุงลพบุรีและสงขลาวงเงิน 3,814 ล้านบาทเยียวยาให้แล้วเสร็จภายใน 90 วันหลังจากสถานการณ์คลี่คลายทั้งนี้สืบเนื่องมาจากมติครม.เมื่อ 21 ตุลาคมที่ผ่านมาครับได้อนุมัติงบกลาง 6,169 ล้านบาทช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย 65 จังหวัดครัวเรือนละ 9,000 บาทก็จะเยียวยาแบบขั้นบันไดนะครับคุณผู้ชมครับก็คือ น้ำท่วมขัง 2 เดือนเนี่ยจะได้วงเงินเพิ่มอีก 5,000 บาทน้ำท่วมขังถึง 3 เดือนจะได้วงเงินเพิ่มอีก 10,000 บาทครับท่วมขัง 4 เดือนเพิ่มอีก 15,000 บาทน้ำท่วมขังเกิน 4 เดือนวงเงินจะเพิ่มขึ้นไปถึง 20,000 บาทครับรวมเยียวยาสูงสุดไม่เกิน 29,000 บาทต่อครัวเรือน ขณะที่อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนายธีรพัฒน์คัชมาศเปิดเผยบอกว่าจากสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้วงเงินทดลองราชการในอำนาจผู้ว่าอาจจะไม่เพียงพอช่วยเหลือผู้ประสบภัยจึงขอขยายวงเงินทดลองราชการในอำนาจผู้ว่าราชการจังหวัดไปยังกรมบัญชีกลางขณะนี้ครับได้อนุมัติขยายวงเงินทดลองราชการในอำนาจของผู้ว่า 9 จังหวัดภาคใต้เพิ่มเติมแล้วนะครับจังหวัดละ 50 ล้านบาทเพื่อใช้ในการแก้ปัญหาความเดือดร้อนเฉพาะหน้าและช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยให้ครอบคลุมและก็ทั่วถึงทุกมิติครับ